บอกตามตรงตอนดูตัวอย่างแรกของ ELIO หรือทุกๆอย่างของ ELIO เนี่ย ผมรู้เลยว่าไอ้เหี้ยหนังแม่งไม่น่าขายว่ะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าบรรยากาศของเรื่องเนี่ยแม่งมืดหม่นยังไงไม่รู้มันมืดดำๆไงไม่รู้บวกกับดีไซน์ของเอเลี่ยนก็ดูแบบแปลกๆดูแบบมันไม่น่ารักไอตัวตุ่นที่มันเป็นแบบเป็นเพื่อนกับตัวละครเอกอะตาลูกตามยังไม่มีเลยอะผมก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ดีไซน์ที่น่ารักมันเป็นดีไซน์แบบแปลกๆเหมือนน่าจะเอามาจากพวกแบบพวกแพลงก์ตอนอะไรพวกเนี้ยคิดว่าเขาคงมีที่มาที่จะเลือกให้ตัวละครพวกนี้เป็นแหละมันคงมีแบบที่มาบางอย่างของการดีไซน์แหละที่พยายามจะดีไซน์ฉีกออกไปจากสิ่งที่เคยดีไซน์มาก่อนคือไม่ได้โฟกัสความน่ารักแต่ว่าเอามาจากเนื้อหาของความจริงว่าถ้าอยู่ในอวกาศมันก็ต้องเป็นแบบพวกเชื้อโรคอะมีบ้าต่างๆคือผมรู้อยู่แล้วผมก็นั่งดูด้วยความรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยมันจะรอดปะวะพล็อตเรื่องก็คือแบบไอ้เหี้ยเด็กแม่งเบียวอวกาศอยากออกไปอวกาศไปเจอคนเป็นผู้นำโลกอะไรพวกนี้มันดูแบบพล็อตมันดูเบียวอ่ะมันดูแบบไม่น่าสนใจมันไม่ได้น่าต่อติดอะไรกับเราได้แล้วก็เป็นผู้ใหญ่35กว่าแต่ก็ไปดูเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนหนังของพิกซ่าเนาะมันเป็นหนัง original เป็นค่ายหนึ่งที่ยังคงแบบผลักดันหนัง original อย่างต่อเนื่องแม้ว่ามันจะแบบเจ็บตัวมากก็ตาม แต่เชื่อไหมครับพอผมดูจบเนี่ย ผมร้องไห้ไป2รอบ ผมร้องไห้ไป2รอบแบบน้ำตาไหลไป2รอบเลยครับ เพราะว่านี่คือการตัดตัวอย่างที่ซ่อนหนังแบบ ซ่อนจนไม่รู้จะซ่อนยังไงอ่ะคือมึงซ่อนหนังมึงเก่งเกินไอ้เหี้ย คือ มันเปิดมา5นาทีแรกผมน้ำตาคลอแล้วอ่ะ มันเปิดมา5นาทีแรกมันน้ำตาคลอแล้วเพราะว่า อีเด็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นในตัวอย่างมาตั้งแต่แรกเว้ย มันมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่มันทำให้คนเป็นแบบนี้ แล้วมันเป็นแบบนั้นอ่ะ ผมแม่งน้ำตาคลอเลยคือผมพูดตรงๆนะ ถ้าไอฉากอัพอ่ะ ฉากเปิดของอัพอ่ะแม่งคือ10อ่ะ ไอฉากเปิดเรื่องเนี้ย แม่งประมาณ7อ่ะ คือมันไม่ถึงขนาดอัพเว้ยแต่แม่งหนัก แม่งหนักระดับหนึ่งเลย แม่งหนักแบบ มึงเปิดมาอย่างนี้เลยเหรอแล้วพอเปิดแบบนั้นแล้วมันกระแทกเราได้ขนาดนั้นนะ เราจะเข้าใจว่ามันกลายเป็นเด็กแบบนี้ได้ยังไง มันจะเข้าใจว่ามันเป็นคนล้นล้นเละเละเทะเทะมันบ้าอวกาศขนาดนั้นได้ยังไงคือมันมี story รองรับ เพราะฉะนั้น5นาทีแรกปุ๊บความรู้สึกของการดูหนังเรื่องนี้ทั้งเรื่องกับดูตัวอย่างอีน้อง ELIO โวยวายตลอดทั้งเรื่องแม่งคนละอย่างกันแหละเพราะแค่อี5นาทีแรกอะ แม่งเอาเลยอะแม่งแบบแม่งเปลี่ยนผมไปเลย แล้วหนังอะที่มันดูมืดๆอะมันดูไม่สว่างอะไรอะ เพราะมันมีเหตุผลนะเว้ยเพราะธีมของหนังเรื่องนี้อันนี้ผมพูดหน่อยก็ได้มันพูดถึงความโดดเดี่ยวครับมันพูดถึงความเดียวดายครับ มันพูดถึงความอ้างว้างของการอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพราะฉะนั้นความมืดที่เราเห็นในเรื่องอ่ะ มันไม่ใช่ Bad Design อ่ะมันคือ Good Design ที่ถูกสร้างมาเพื่อให้ลายล้อมตัวละคร ให้มันรู้สึกอ้างว้างมากที่สุด มันใช้ความเป็นอวกาศเป็นตัวแทนของความอ้างว้างของตัวละคร ความโดดเดี่ยวของตัวละคร เพราะฉะนั้นไอ้ความมืดที่เราเห็นว่า เอ้ยทำไมมันไม่สว่างเท่าไหร่เลยว่าทำไมมันดูมืดมืดทำไมมันหนังเด็กมันต้องสว่างสดใสว้าวซ่าเป็น Despicable Me 4 สิ มันไม่ใช่ flawed design ครับ มันเป็นดีไซน์ที่สอดรับ กับสิ่งที่เขาอยากจะเล่า ต่างหาก แต่ว่าเวลามันพอไปอวกาศแล้วอ่ะ มันสีสันมันจัดจ้าน มันสนุก มันดูสวยงาม blah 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 ทุกสิ่งอย่าง story ก็ว่ากันไปครับ แต่ว่า story เนี่ยบอกไว้ก่อนนะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องของการที่เด็กน้อยคนนี้ใช้ความเป็นเด็กของมนุษย์โลก แล้วไปเป็นผู้นำของแก๊งของคณะอวกาศใช่ไหมไม่ใช่มันไม่ใช่ story แบบนั้นครับ แต่มันคือ story ของการไปเจอเพื่อน เพื่อนเนี่ยก็คืออีเอเลี่ยนที่เป็นตุ่นที่มีแต่ฟันตรงนั้นน่ะที่ผมรู้สึกว่าไอสัตว์มึงดีไซน์เอเลี่ยนเหี้ยอะไรไม่มีตา มึงไม่มีตาดีเลี่ยนอย่างนี้ ไม่มีจุดที่มันน่ารัก คือมันไม่ใช่ตัวละครที่เราเห็นแบบ Despicable Me 4แบบพวกมินเนี่ยนเราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักในวินาทีแรก อีเอเลี่ยนอันเนี้ยไม่ได้มีความน่ารักห่าเหี่ยวอะไรเลยเว้ย แต่พอมันพูดได้เท่านั้นแหละ โอ้โห มึงแบบ มึงน่ารักสุดๆเลย คือผมไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงนะ คือตัวเนี้ย คุณมันมีหัวอย่างเงี้ย แล้วมันมีปาก แล้วมันไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยเว้ย แล้วมันจะมีแบบหูเหออะไรพวกเนี้ยนิดๆหน่อยๆ แต่เขาทำให้มันเคลื่อนที่วิธีการเคลื่อนที่วิธีการที่มันคุยวิธีการที่มันขับ มีแขนเล็ก ๆ ขึ้นมาตรงเนี้ย คือ ถ้าคุณเจอลูกมันอ่ะ คุณจะไม่คิดว่ามันน่ารัก 100%เลย แต่พอหนังมันเป็นภาพเคลื่อนไหวไง มันมีเสียง มันมีคุย มันมีรับส่ง มันมีนิสัย มันมีอุปนิสัย มี story มีเรื่องราวของมันเอง มีสิ่งที่มันอยากเล่า มีแรงผลักดันของมันอ่ะ ไอ้เหี้ยมึง ผมรักแม่งเลยอ่ะ คือแบบไอ้เหี้ยกูรักมึง กูรักมึงแน่ๆ แล้วเขาปั้น ไอ้เนี่ยแม่งปั้นมากกว่า ELIO อีกนะ คือ ELIO มันจะเป็นแบบเด็กมีปัญหานิดนึงนะ ในเรื่องคุณจะเข้าใจว่ามันเป็นเด็กมีปัญหาเพราะมันเรื่องอะไรมันรู้อยู่แล้ว แต่ไอเนี่ยมันจะเป็นเด็กแบบมีความใสๆกว่า แต่ว่ามันมาจากเผ่าพันธุ์ที่มันเป็นพ่อมันโตโหดอะพ่อเป็นเผ่าพันธุ์ที่มาโหดอะแต่มันเป็นแบบเด็กน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย และส่วนที่แบบว่าเขาสร้างความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตรงเนี้ยทำออกมาได้น่ารัก มีช่วงเวลาที่แบบวิ่งผ่านอวกาศอะไร คือทำให้เรา enjoy กับมิตรภาพตรงนี้ คือเราไม่ได้ enjoy กับโลกที่เขาสร้างให้เราเห็นตรงนี้นะครับ แต่ว่าเรา enjoy กับเขาเรียกว่ากับ story ที่เขาสองคนนี้ค่อยๆสนิทกัน แล้วก็เรียนรู้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา enjoy ไม่ใช่งานภาพที่แอนิเมชันมอบให้ แต่เราเห็นถึงความมิตรภาพที่ก่อกำเนิดขึ้นระหว่าง 2 ตัวละครนี้มากกว่า นั่นคือสิ่งที่เรา enjoy ระหว่างช่วงกลางของเรื่อง ก่อนที่หนังจะทำอะไรไปมากกว่านั้น ก่อนที่หนังจะเริ่มมีประเด็นที่มันค่อนข้างที่จะซีเรียสมากยิ่งขึ้นตามสไตล์หนังพิกซ่าเนาะ คือหนังพิกซ่าทุกเรื่องเขาเหมือนกับว่าเขาจะไม่มีอะไรเขาจะน่ารักเขาจะมีอะไรแต่ว่าเขาก็จะซ่อนประเด็นออกมา แล้วมันก็จะมาค่อยๆซึมขึ้นมาในตอนที่2เนาะจะเป็น part ของมนุษย์ part ของมุมมองของตัวร้าย มุมมองของผู้ร้ายในเรื่องที่มันเป็นยังไง แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆ มีหลายฉากในเรื่องนี้ที่สนุกกว่าที่ผมคิด มีหลายฉากในเรื่องที่ถูกซ่อนไว้อย่างมิดชิดจนเราไม่รู้เลย แล้วก็มีหลายฉากในเรื่องนี้ที่รู้สึกถึงความ ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ในการออกไปอวกาศ มีความรู้สึกของการที่แบบ มนุษย์ทั้งโลกมันช่วยเหลือกันจับมือกันเพื่อทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มากกว่าตัวเรา ความรู้สึกของการเป็น community ของมนุษย์ที่มันไม่ใช่แต่มีแต่ community ของการเป็นทหารเป็นหน้าที่ มันมี community อะไรบางอย่าง แล้วก็ความมหัศจรรย์ของอวกาศการค้นพบบางอย่างที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน งานภาพที่ผมคิดที่ใช้ พิกซ่ามาเสมอในการทำงานที่มัน realistic มากๆจนเรารู้สึกว่ามัน realistic จนเกินไปแล้วมันใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์มากๆ แต่ขณะเดียวกันแล้ว เรื่องนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นงานใหม่ที่เราไม่เห็นแง่มุมนี้มาก่อน ไม่เคยเห็น lighting แบบนี้ ไม่เคยเห็นความมืดแบบนี้ ไม่เคยเห็น สิ่งเหล่านี้ไองานที่มัน realistic อ่ะ มันดูน่าสนใจมากขึ้น คือนึกออกไหมเดี๋ยวนี้เรานึกถึงพิกซ่าจะนึกถึง Incredible 2 Incredible 3 เรานึกถึง Inside Out 2 มันเรารู้สึกว่ามันคือแอนิเมชันเดิม แล้วเขาคงต้องการที่จะคงไว้ซึ่งสไตล์เดิม เพราะถ้าเราเห็นเราจะรู้สึกว่าพิกซ่ามันน่าเบื่อ เพราะมันคือสไตล์เดิมเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วเอ้ยไม่อาจจะไม่ถึงนั้น เมื่อภาคเก่ามันต้องคงดีไซน์ไว้ แต่เรื่องนี้ มันสมจริงเหมือนกับมันเหมือนงานพิกซ่าเรื่องอื่นนะ แต่พอมันได้สำรวจ มุมอื่นอะ อย่างฉากหนึ่งเด็กมันยืนอยู่ที่ชายหาดแล้วมันเป็นฟ้ามืดมีแบบแสงลำไรลำไรมานิดนึง คือมัน realistic มากเว้ย แต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็สวยงามมากในเวลาเดียวกัน คือมันเป็นสไตล์ของพิกซ่าที่โอเคแหละ เรารู้แล้วว่าปัญหา ไม่ใช่สไตล์ของพิกซ่าเว้ย แต่ปัญหามันคือมันอยู่ในหนังที่เราเคยเห็นมาแล้วต่างหาก แต่พอมันอยู่หนังที่มันออกนอกขอบเขตที่เขาเคยทำ Incredible เขาก็มืดขนาดนี้ไม่ให้คุณไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเราโดดเดี่ยว มันก็สว่างจ้าขนาดนี้ไม่ได้ มันมีข้อจำกัดในแต่ละเรื่อง แต่เรื่องนี้มันพาไปในมุมที่ไอ้เหี้ย <laughs> เป็นมุมแบบตะวันออกเฉียงใต้3 องศาที่เราไม่เคยเห็นพิกซ่ามาก่อน เพราะฉะนั้นมันจะมีซีนหลายซีนที่ผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่งสวยมากไอ้เชี่ยแม่งมหัศจรรย์มาก นี่แหละเหตุผลที่เราต้องมี แอนิเมชันเพราะมันทำสิ่งนี้ได้ มันมหัศจรรย์แบบนี้ได้ มันหนีออกจากความจริงได้ แล้วมันก็เล่าเรื่องราวอวกาศ จากมุมมองของโลกที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน งานที่มันพุ่งผ่านมิติเงี้ย เวลาที่มันยานอวกาศผ่านมิติก็ไม่เหมือนกับทุกเรื่องที่เราเคยเจอมาก่อน มันมีความสร้างสรรค์ใหม่ๆใส่เข้าไปในหนังเรื่องนี้เยอะมากๆ และช่วงท้ายของเรื่องเนี่ย ที่ผมทำผมน้ำตาไหลอีกรอบเนี่ย มันก็แบบ มันก็ซึ้งอ่ะ มันก็ซึ้งซึ้งแบบซึ้งมากอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเว้ย แต่มันซึ้งในเชิงที่ว่ามันเกิดขึ้นยังไง ใช่ มันเกิดขึ้นยังไง ผมไม่อยาก spoil พวกคุณนะ คือผมพูดไปมันก็พูดได้แหละ แต่ว่า ถ้าคุณไปดูอ่ะ คุณจะรู้สึกเลยว่า คุณรู้แหละสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น แต่ภาพที่คุณเห็นตรงหน้า มันทำให้สิ่งที่คุณรู้มันจะเกิดขึ้นอ่ะ มันสะเทือนใจคุณยิ่งกว่า มันเป็นแบบนั้นจริงๆเว้ย แล้วหนังก็หาวิธีจบลงได้อย่างแบบ เต็มตื้น เรารู้สึกว่ามัน บางครั้งเราดูหนังบางเรื่องเรารู้สึกว่ามันไม่จบอ่ะ มันยังไปต่อได้ใช่ไหม เราจะแบบเราอยากให้ดูไปต่อ แต่หนังเนี่ยเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันจบอย่างสมบูรณ์แล้ว มันจบอย่างมีความหวัง มันจบแบบ มนุษย์ มันจบแบบ นานๆทีเราเจอหนังที่มันทำมาเพื่อให้มันจบลงตรงเนี้ย และนี่คือ story ทั้งหมดของมันที่มันอยากจะเล่า มันลงตัว มันฉลาด มันน่ารัก มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นมนุษย์ มันสวยงาม มันทำให้เรายิ้ม มันทำให้หัวเราะ เรา enjoy กับมิตรภาพ เจอสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราเดาทางไม่ได้มันจะเป็นทางไหน หรือต่อให้เดาทางได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นมายังไง มันคือมนต์เสน่ห์ของการเดินสู่สิ่งที่ไม่รู้อะ แล้วเขาร้ายกาจมากๆ เขาอาจจะไม่ตั้งใจหรอก แต่ในการตัดตัวอย่างที่ซ่อนหลายๆสิ่งที่ดีงามมากๆในหนังเรื่องนี้ เอาไว้ครับ เพราะฉะนั้นเชียร์มากๆนะ ELIO อยากให้ไปดูกันเด็กผู้ใหญ่ คือถ้ายิ่งเป็นพ่อแม่ครอบครัวไปดูอ่ะ ผมว่ากอดมามีกอดกันน่ะ มีกอดกันรักกันคุยกันมากขึ้นแน่ๆครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบผมอายุเยอะหน่อยก็ไปดูก็อาจจะนึกถึงพ่อแม่ของเรา อาจจะนึกถึงคนรักของเรามากยิ่งขึ้น แนะนำจริงๆ ELIO นี่ อย่างที่บอกร้องไห้ไป2รอบ ของดีของดีแล้วก็แอบเศร้านิดนึงนะ ที่อเมริกาเหมือนตั๋วขายไม่ค่อยดี รอบพรีวิวขายไม่ค่อยดีนะครับ ก็บอกว่าหนังเนี่ยทุนสร้าง 150 ล้าน เปิดตัวในอเมริกาอาจจะแค่ 30 ล้านเท่านั้นเอง ทั้งที่มันเป็นหนังดีมากเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันไปดูครับ งานมันคุณภาพจริงๆ จริงๆ